เอา
นะครับ เดี๋ยวจะลองเผา
ไอ้เงี้ย มอเนี่ยนะ
ตีนตะขาบ
ตามนี่ โอ้ยผมเบิดง่ายดี
รถ
ไปต้องเบิด
เกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ของคันนี้นะครับ พอดีพวกมาซื้อของเก่า เขาขอซื้อสองร้อยก็เลยจะลองเผาดูว่า
ได้พอห้าร้อยพอ
เหล็กข้างใน จะได้กี่บาทนะครับ
บ่เหลือ แต่ไม่ย่างก็ไปแค่นั้นแล้ว งานกระดาษกับเขาแม่งเลย โอ้ห่อนที่แต่
ไฟติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ตายจริงมันจะว่าเขาเขานั่นยางของคนมันไหวแล้วเนี่ย ตรงตรงตรงไปสองแปด
ก่อมลพิษนิดหน่อยครับ นิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแล้วแบบนี้
หมดไว้ดอกเดี๋ยวละ บ่โดนดอก
เดี๋ยวเราขอหยุดหยุดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ตอนเก็บเก็บกระดูกเดี๋ยว
เขามาใส่เขาใส่ ขึ้นเลยเนี่ย
จะถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ คง สามสิบนาที ไม่รู้ว่าจะไหม้หมดไหม โอ้โหเท่ง ร่มนิ่งอยู่
ฮอด หู้เลยดิ เออมันหู้แล้ว มันก็ซื้อไปอันหนึ่งไปลองเผาดูก่อน
เพลิงก็ได้สงบลงแล้ว รอให้มันเย็นนะครับ เดี๋ยวจะมาเก็บ นี่นะครับ เผาแล้วก็จะจะได้เหล็ก เหล็กแบบนี้ครับ นี่ครับเหล็กกระดูกเหล็กกระดูกงูนะครับ น่าจะชิ้นละครึ่งกิโลอยู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเอาไปขายแล้วจะ บอกอีกทีว่าได้กี่กิโลนะครับ พวกรับซื้อของเก่าเขามา ถามซื้อเส้นละสองร้อยนะครับ ยังไม่ขายก็เลยลอง เลยลองเผาดูว่าจะขายได้กี่บาท พอดีมีอยู่สี่ห้าเส้นนะครับ นี่ครับ ลองมาชั่งดูนะครับ สองอันนะครับ หนึ่ง สองนะครับ ได้ประมาณโลแปดขีดโลเก้าขีดครับ ประมาณนี้ครับ อืมโอเคนะครับ นี่นะครับ
เล่นได้เกมยากก็โทรศัพท์เลิกเรียนมาก
เราเก็บมาแล้วนะครับ
คือบ่หายหน้าแม่
ยังอุ่นๆอยู่เลยครับ อะไร ในกระสอบนะครับ
โอ้ท่านี่เหรอไม่มี
แล้วเราจะลองชั่งดูนะครับ อาไทยนะ สองกระสอบนะครับเดี๋ยวดูกระสอบนี้ก่อน ดูครับกี่กิโลมาใกล้ๆสิ สิบ เก้า เอาสิบเก้ากิโลนะครับ รถตะขาบเลยตัวนี้
โอ้ฟังเลยเหรอ
ก็หาลูก
สิบเก้า
ตีรถไป เด้อ
ตัวนี้สามสิบกิโล
ด้านเด็ก
พอดีกัน
สิบเก้า ตัวนี้น่าจะสามสิบ เอายี่สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้ากับยี่สิบเก้าเป็นเท่าไหร่ สิบเก้ากับยี่สิบเก้าเป็นสี่สิบแปดกิโลนะครับ ถ้าเป็น ถ้าโลละสิบบาท เราก็จะได้
สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ โอเคนะครับ สรุปว่า ตีนตะขาบ DC เจ็ดสิบ นะครับขายได้สี่ร้อย
มันมันมีหาที่สองตัวเลยตีตะขาบเนี่ย
ตีนหนึ่งเหรอ
แปดสิบไหนอีกสองตัวไปไหน
มันอยู่คุณบ่ มีอยู่ใส่
นี่คือตีนเดียวบ่นี่
อีกสองตีนอยู่ใส่
แมน
เล็ก
เอาไม่ใช่หรอปะ
บอตัวนี้บ่เกี่ยวตัวนี้มาแต่โคกทง
บอกว่าตีนตีนเดียวบ่นี่หมดนี่
ครับ
แมนตีนเดียวหาที่สองอัน
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
บ่หูเด้อ
สวัสดีครับ
พูน